มาเรื่องต่อไปของบุ๊กโกะกันดีกว่าเป็นเรื่องเกี่ยวกับเรียกว่าสาวเพศสองสวย
ครับ
หรือเรียกว่าเป็นผู้หญิงจริง
ค่ะ
ๆ ก็ได้เดี๋ยวนี้นะ เพราะเขามีการยอมรับกันแล้วนะคะ
อืม
ครับ
มิสทิฟฟานี่
อือหือ
อืม
สาวทิฟฟานี่ของเรานะคะ ถึง2คนคนแรกคือน้องไก่โต้งอย่างที่เราเห็นนี่นะคะ
ค่ะ
สวยแบบนี้ก็น่าจะมีแฟนหล่อถูกไหม
ใช
โอ้โหคุณ
ใช่แฟนหล่อจริงๆเพราะแฟนเขาเป็นสาวหล่อพี่จ๋า
่ เหมือนผู้หญิงเลย อ๋อเหรออีกแล้ว
นี่แฟนเขาเป็นสาวหล่อไม่พออีกหนึ่งคนนะคะ
อืม
คือน้องเบลนะคะวรินทร์นะคะมิสทิฟฟานี่ปี 2009 คนนี้นี่เองก็มีแฟนหล่อเหมือนกัน
ค่ะ
แต่เป็นแฟนสาวหล่อ
สาวหล่อ
เออ สมัยนี้เห็นกันเยอะมากเลยทีเดียวนะคะซึ่งทางทีมงานเนี่ยได้โทรไปสอบถามทั้งสองสาวมานะคะซึ่งทางน้องเบลเนี่ยบอกว่าติดงานและแฟนก็ทำงานอยู่ไม่สามารถลาได้
ครับ อืม
ส่วนไก่โต้งเนี่ยบอกว่ายินดีมาออกรายการนะแต่ว่าติดธุระจริงๆมาไม่ได้
ครับ
แล้วก็ยังเกรงใจทางครอบครัวของแฟนอยู่เพราะว่าเป็นคนมีหน้ามีตาในสังคมนะคะหากพร้อมเมื่อไหร่เนี่ยจะให้รายการเราเป็นรายการแรกแน่นอน
ไก่โต้งชื่อน่ารักเนาะ
ชื่อไก่โต้ง
ใช่ นี่แล้วไก่โต้งเนี่ยเขาเปิดเผยถึงเรื่องราวความรักของเขานะว่าไก่โต้งและแฟนเนี่ยเป็นศิษย์เก่าโรงเรียนเดียวกันคือเป็นรุ่นพี่รุ่นน้องพอไก่โต้งเรียนจบเนี่ยแฟนถึงจะเข้ามาเรียนแล้วก็รู้จักกันจากงานประกวดมิสทิฟฟานี่นะคะแล้วก็รู้จักกันมาประมาณเนี้ย2
ค่ะ
ปีกว่าแต่มาคบกันจริงๆเนี่ยประมาณปีเศษได้ซึ่งคบกันทุกวันนี้ก็มีความสุขแล้วก็ดูแลกันดีมา
อืม ครับผม
ก น่ารัก
สองคู่นี้ถือว่าไม่ใช่สองคู่แรกนะคะ ที่เป็นสาวเพศสองนะคะ สวยๆแบบนี้
ค่ะ
และมีแฟนเป็นสาวหล่อ เพราะว่ายังมีเอมมี่รัชดากับคุณเอ๋ยนะคะ ก็เป็นนี่เลยนี่มีแฟนเป็นสาวหล่อเหมือนกันนะคะ
นี่
ใช
นะคะ
่
แล้วก็ยังมีคุณนกยรดา
นี่ ใช่คุณนกยลดาจำได้ไหมที่มาออกรายการเรานะคะมาเปิดตัวแฟนเป็นแฟนผู้ชายข้ามเพศใน
ครับ
เนี่ยดูดิ
รายการของเราใช่เหมือนผู้ชายมาก
ผมว่าเขาหล่อมากผมว่าเขาหล่อมากคนนี้
ใช่ ซึ่งเป็นคู่ที่น่ารักมากซึ่งคุณนกเองก็สวยสวย
เอาตรงๆแฟนพี่นกยรดาเนี่ยนะ เป็นสาวหล่อมีหนวดมีเคราดูเผินๆใครจะรู้ว่าเป็นผู้หญิงมา
ใช
ตอนแรกผมดูไม่
ก่อน
่
ออกอะว่าเขาเป็นสาวหล่ออะ
จริง
อ่า
ไม่เพราะอย่างนี้นี่คือเขาเรียกผู้ชายข้ามเพศก็คือมีการทานฮอร์โมนมีการปรับ
อ่า
อาจจะผ่าตัดแล้ว
เปลี่ยนร่างกาย อะไรประมาณนี้
แล้วถ้าเป็นเจ๊บุโกะมีแฟนเป็นสาวหล่อไหม
ในบางส่วน คือเอาตรงๆนะ
เมื่อกี้สัมภาษณ์แล้ว
แอบคุยกับพี่ย่าแล้ว
ว่า
ตอนประมาณปี 4 เคยมีทอมคนนึงมาแบบพูดคุยด้วยเป็นรุ่นน้อง
เอาแล้วทำไงอะ
และ take care ดีใช่แล้วเราก็มีหลงๆบ้างนิดนึงแต่กลับมาถามตัวเองว่าพร้อมไหมก็เลยบอกตัวเองว่ายังติดสิ่งบางอย่างอยู่
อ๋อที่ยังไม่ได้ออก
ที่ไม่ยังติดสิ่งบางอย่างที่ติดใจ ก็เลยรู้สึกว่ามันยังขาดไม่ได้ก็เลยไม่เอาดีกว่า
เขาไม่ต้องอธิบายนะว่าคืออะไรนะคะ
ครับผม
นะคะ
ลองดูลองดู
ก็นะก็ถือว่าความรักเป็นสิ่งไม่ผิดนะตอนนี้ทุกวันนี้คือแบบ นะเป็นรักข้ามเพศกันอะ
ครับ
คือมีทั้งสาวประเภท2กับสาวหล่อมารักกัน ซึ่งเราว่ามันก็ดูน่ารักดีนะ
ปกติไปแล้วเพราะว่าปัจจุบันเนี่ยเขาเรียกว่าความหลากหลายทางเพศเนี่ยเยอะมากขึ้น เพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็ไม่ว่าจะเป็นเพศไหนรักกันได้แต่ขอให้เป็นคนดีของสังคมก็พอ
ค่ะ
คลิปรวดเร็ว
ทันใจ
ไม่รู้จะดูที่ไหน
กดที่นี่เล ย
Woody Talk Channel กด
เร็วๆ
subscribe ด่วน
subscribe ตรงนี้
เอากดสิเอายังไม่กดเขายังไม่กด กด
กด
โอ๊ย
กด กด
ใจเย็นใจเย็น
เหมือนโกรธเขาแล้วนะ ไม่น่ากด
กด